อีกนานไหม รอยยิ้มจะเป็นดังวันวาน แววตาที่เห็นต่างไว้ใจกัน สิ้นความหวาดระแวง อีกนานไหม ฝันร้ายนี่มันจะพ้นผ่าน ไม่ต้องทนอยู่ไปวันวัน อย่างไรจุดหมาย ครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วงโควิด-19 ที่กำลังระบาดอยู่ตอนนี้ สำหรับที่เกาะสมุยนะครับ ปีกว่าแล้วที่ธุรกิจการท่องเที่ยวทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำให้ได้รับผลกระทบ โรงแรม รีสอร์ท บังกะโลนะครับ ต้องปิดตัวลงไปหลายๆ ที่ พนักงานตกงานเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ยังส่งผลกระทบไปถึงผับบาร์ร้านอาหาร แล้วก็ร้านสะดวกซื้อที่มีอยู่ในอำเภอเกาะสมุยนะครับ หลายๆ ที่ต้องปิดตัวลง เพราะไม่มีนักท่องเที่ยว แล้วก็พนักงานโรงแรมที่ต้องตกงานก็เดินทางกลับบ้าน กลับภูมิลำเนาเดิมครับ ไปหางานที่บ้านเกิดทำกันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทุกๆ คนนะครับ ให้ทุกๆ ท่านมีแรงที่จะสู้ต่อ อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ แม้มันจะยาวนาน แต่ผมคิดว่าครับ อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็คงจะผ่านไปนะครับ ผมได้ทำเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่ง ชื่อเพลงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ เพื่อให้กำลังใจ เป็นกำลังใจแด่ทุกๆ คนนะครับ รวมทั้งตัวผมด้วย ที่ได้รับผลกระทบนี้เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ เพลงเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับ ของ Anan Kraipan ช่องยูทูบของผมครับ ชื่อ Anan Kraipan ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน สู้ๆ ครับ